ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเรทนะครับ ไข่ PumPkin Egg สองร้อยห้าสิบฟองครับ donate จากน้องชายสุดที่รัก เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ ทีละสองฟองแล้วน้อง ไข่หาย อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> หลอนหลอน ไม่ร่ำรวยก็ร่ำร้องอะน้องวันเนี้ย มันต้องมาสักอันหรอวะ นี่ไงไอ้เหี้ยหัว <laughs> จะหลุด ไปกันยาวๆเลยครับ นี่ตกใจนึกว่าชื่อเราขึ้น <laughs> ใช่ใช่ โอ้ชิ้นเดียวจริงเหรอน้อง เกมฮัลโหล เออน่าขอหน่อยนะ ดาร์คฮาโลฮาโลวีนก็ได้ อะไรก็ได้ โถน้อง ดูที่คนอื่นชื่อขึ้นเหรอเราชื่อไม่ขึ้นอะ อือหือ อื้อหือ เรทอย่างนี้ ใครจะเปิดก็เปิดนะ ไม่เปิดแล้วนะ โอ้โห ตัวที่สอง โอ้ยแมงมุมแมงแมงมุม เรทอย่างนี้ โอ้ โอ้โหเลด สุดๆโอ้โหเลด อ่าเราเอาเงินสองหมื่นนะครับ ไปแลกไข่มาเปิด เอาเพื่อตัวอักษร เหมือนเดิมนะครับ เอ้ยได้มือว่ะ <laughs> โกเดวิล คุ้มเอาอะไรไปคุ้มน้อง เดทอย่างนี้ ฉายงฉายาไปไหนหมดฮัลโหล เอาฉายาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องฉายานั้นหรอกโอ้โหแม่งชื่อคนอื่นขึ้นตกใจอีกแล้ว แต่อันนี้มันสองตัวเมื่อกี้นี้ ก็ได้มือนี้มันหนึ่งอัน เฮ้ยเอ็งจะมาแย่งกันเปิดทำไมเนี่ย หลุดโชว์ไปหนึ่งกลุ่มไหมอ๋อนึกว่านึกว่าจะหลุดหลุดโชว์ อะไรเนี่ยมาขายคงขายของนะโอ้ อะไรเนี่ย ตั้งโรงตั้งร้านอะไรกันเนี่ยครับพ่อน้อง ไปกันต่อครับ วิ่งหาวิ่งวิ่งหาเลดวิ่งหาเลด โอ้ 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 เรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ย นี่พี่ขอเลด ถามนะ พี่ขอสามนะน้อง <laughs> เนี่ยจะเกยก็เกยให้สุดเลยน้อง ไปดิ เกยไปเลย เรทอย่างนี้ เลิกเปิดเด้อ ปรับของหน่อยไหม ออกก็ยาก เป็นไรวะคอม อืมเน็ตอย่างนี้ มาเอาเดี๋ยวพี่เอาของไปให้นะน้อง <laughs> โอ้ยงอม